ไปทะเลทรายแก้วสัตหีบ
ฮะใส่เขียว
ทรายแก้ว
หาดทรายแก้ว
ไปไหน
หาดทรายแก้ว
ทรายแก้ว
จะพูดแก้วอะไร
สัตหีบ
แก้ว
ฝรั่งเศส ไปไม่ได้
พี่วินกับแฟรงกี้มา
ถึงแล้วหาดทรายแก้ว
พี่บอสถอยพี่บอสถอยแม่เลย
อะไรนะ
พี่บอสถอยแม่ถอยถอย
<laughs>
ถอยแม่เลย
Et au coucher du soleil. Pattaya.
ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะคะ พัทยา ที่ไหน กำลังจะไปเกาะล้านนั่งเรือใหญ่กัน อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวดูจิโบไปไหน
Koh Larn.
ไปเกาะล้านกินอะไรอ่ะ
มะพร้าวอร่อย
กินน้ำมะพร้าวเหรอ ไปไปขึ้นเรือใหญ่กัน เก้าอี้มันซ้อนกัน
อ่ากลับเร็ว
ถึงแล้ว
Koh Larn.
แล้วใครจะจับเก้าอี้ แล้วใครจะถือกระเป๋า ไป มาที่ตลาดของเกาะล้านมีของกินมากเลย เยอะมาก
กินอะไร
<laughs> เป็นมาเช่
เรื่องกินอะไร
ทุเรียน ใหญ่เลย
Chacun avec le chien.
กินไส้กรอก
อร่อยไหม อืม miam miam.
พัทยาซิตี้
Le Koh Larn Night Market.
อืมอาหารที่เราสั่งนะคะ เขาทำเสร็จเรียบร้อยมา
Hmm, T'as plus de nourriture que moi, toi.
Ah, on va manger ensemble.
<laughs>
ปลาหมึก
Le chien, il va manger.
Sunset.
Le coucher de soleil avec un chien. Koh Larn Summit.
วันสุดท้ายที่เกาะล้าน the last day.
โอ้ สมีของคุณไม่สบายไหมครับ
หัวนิดนึง
อืม มักมีมดแดงอะ
ใช่หมดเลย